ถูกที่สุดในตลาดได้กระบะแคปยกสูงฉายาอึดถึกทนผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท มีรายได้แค่ หมื่นสี่พัน ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ วันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Prerunner คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ได้ไฟแบบ Multi Reflector กระจังหน้าโครเมียม คันนี้บอกเลยว่าอึดถึกทน แม็กอลอยขอบ สิบเจ็ด คันนี้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ยางยังเต็มขับได้อีกนาน กระจกมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัว มือจับเป็นแบบโครเมียม สามารถเปิดแคปกว้างขวางใช้งานสะดวกสบาย ที่นั่งด้านหลังไม่เหมาะกับลุงจริงๆ เพราะลุงสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ลุงบอกเลยว่าที่นั่งด้านหน้าเนี่ยเฉียบ เออ พอมานั่งด้านหน้าแล้วบอกเลยครับสบายจริงๆ เบาะใหญ่มาก เป็นกำมะหยี่พวงมาลัยสามก้าม multifunction คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติทรงสูง แต่ว่าเวลาขับกระบะ Prerunner บางทีอยากได้เป็นเกียร์ธรรมดา เพื่อนๆว่าระหว่างเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เนี่ยขับได้กระบะอันไหนมันขับสนุกกว่ากัน ด้านท้ายคันนี้มีบันไดและกันชนติดมาให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นแม็ก liner เบิกใหม่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบ หากใครซื้อรถมือสองไม่มั่นใจครับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้มีรับประกันให้ไม่มีรถตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วม หากเจอปัญหาเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน ใครมองหากระบะตัวสูงในราคาตัวเตี้ยคันนี้อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ใครอยากได้ลุงโอ๊ตจัดให้